ขนาดต้นไม้ยังมีอุปสรรคอยู่
ไปทางพี่เลย
เป็นอย่างสั่นเรื่องของมัน มาเสือกแน่เด้อแถวนี้มาเสือกแน่
อ๋อเขาสิขุดเอาอ้นตินี่
บ่
มันมันสิอยู่
โอ้ยโอ้ยสิ
มันมากินอันกอไผ่ โอ้ไปทำไงบ่ธรรมดา
หันหันกล้องไว้ทางไหนเมื่อกี้จะเห็นหมู่หลาย
<laughs> เดี๋ยวจะมาก่อน
ไก่ทนดีเนาะ
พอดีแล้วโทษนะ เอาใส่น้อยเดียว
อายุสองสามมือมีเป็ดเป็ดเลย
บ่ได้ดอก
ต้องมีต้นโซลาร์เซลล์เนาะซอยนะ
เออคันโซลาร์เซลล์ซอยได้อยู่เด้
มาแดดแบบไปนั่นเนาะ
เขาหน่อยเกียมบ่ท่านซื้อ เกียมโซลาร์เซลล์มาบ่
อืม
ตั้งใจมีอินเทอร์เน็ต
บ่หมายถึงว่าเอามาสาดเพื่อถ่ายวิดีโอ
พี่แล้วมามัดผาอยู่พี่
เออมามัดอยู่ไกล
บ่ทางเว้นนะฮะบ่
มัดอยู่เนี่ย ที่จริงแถวนี้ถ้ามีน้ำมันเป็นตะยู
ดอกอะ
ตอนทุ่งเที่ยง
อันนี้ฮอดแล้วขนาด ใกล้ๆแล้วขนาดนี้ข้างงัวเขาเจ้า ทางหัวตลาดเขาก็ไปทางฝุ่นเลย
ที่ท่านผู้เคยมาเนี่ยบ่บ่เป็นตะลงนี่
คือบ่อยากมาทางเก่านะอาจารย์ความหมายของมัน
ความหมายของเพิ่นบ่อยากมาทางเก่าเนาะ
โดย
โอ้
ไปทางไม่
เออ
กูดกันนะ
บ่พักผ่อนบ่ นี่แหล้วขังงัวพวกนี้แล้วเราสิอุปถากอาจารย์จิตหั่น เจ้าของขังงัวนี่แหละ อยากให้มาจำพรรษาอยู่ทำไงเดี๋ยวสิอุปถากดอก
โอ้ดีเนาะ
โอ้มีไม้กางเขนข้างในด้วยเนี่ย
อาจารย์คิดว่าธรรมดา ที่จริงไม้กางเขนมันบ่ควรมาอยู่ในถ้ำ
อันเด้ enjoy
ทางมันบ่แน่ใจ
อันนี้ออกใส่หัวตลาดก็ได้อาจารย์
โอ้อาจารย์แสนดอนมาทางนี้
ไป
น้อย
ไปหัวตลาดไปทะเพียขนาด กลับไปทะเพียขนาด คันบ่อยากไปทางเก่าขลัดใส่นี่เลยนี่
เอาไปนี่เลย
แมน
อันนี้ทำไง
เอาเราจะไปปิดคลิปอยู่อยู่ทงนะ เอาพอได้สิปากับป้าเด้อพันว่าเฮากลับมาทางทางเพียงคือเอา เออ เขาเจ้าเอาน้ำอยู่ไสเนาะอยู่แถวนี้ หิน อาจารย์มาทิตคือเอามาพี่อาจารย์มาทิตคือบ่ไหวทางหน้า เขาสิได้กลับมาคืนใด โอ้ นี่ ผู้ผาแล้ว ก็สิฮอดธงเท่านี้แหล้วเนาะ
อ้าว ยึดด่านนี่แล้วก็ด่านนี้ก่อนนะ
พักอยู่นี่ก่อนบ่ไปเบิ่งน้ำก่อนบ่เนาะ
ไปทางขวา
สำรวจน้ำก่อน ฮอดด่านแล้ว โอ้เขาจะไปก่อนแหละ อาจารย์จิตเพิ่นไปก่อนละ
เอาเลยเห็นพ่อมันมัน
อ่า อ๋อแล้วนี่ก็ปิดคลิปก่อนเด้อ